โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ อยู่ในห้องทั้งหมดตอนนี้มี เอ่อแปดคนนะครับแปดคนต้องบอกว่าว่าที่มหาเศรษฐีนะครับ ทั้งแปดนะครับ อยู่ในห้องนี้นะครับ ตามเพื่อนๆมาด้วยนะครับ ตามเพื่อนเข้ามาด้วยได้เลยนะครับอ่าตอนนี้เก้าคนแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งคนนะครับ ขออีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนนะครับ อีกนิดนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มบรรยายกันได้เลยนะครับ ก็ สวัสดีนะครับ สมาชิกชาวไอราเวอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีเลยนะครับ ผมนะครับโค้ชโออภิสิทธิ์นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติมากๆเลยที่ ได้โอกาสมาบรรยายนะครับ ให้ความรู้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ หรือว่ามหาเศรษฐีทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ทั้งเก้าคนนะครับ วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อ Why I Join นะครับ เบื้องต้นนะครับ ขอเช็คเสียงหน่อยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงผมชัดเนี่ยรบกวนกดหนึ่งให้หน่อยนะครับ ถ้าถ้าไม่ชัดกดสอง ทักทายกันนะครับ สวัสดีครับ มีคุณโอเล่นะครับ โค้ชอูครับพี่พรนะครับ คุณ จิตดีนะครับ ส่งข้อความทักทายกันได้นะครับ โอเคครับ ผมได้ยินเสียงผมชัดเนาะครับ ครับต้องบอกว่านะครับ การ Why I Join นะครับ เป็นการที่เรานะครับเล่าเรื่องราวของเรานะครับ ให้กับคนที่เข้ามาฟัง คนที่เข้ามานั่งนะครับ มาอยู่ในห้องประชุมรวมๆกันได้หลายคนนะครับ ซึ่งเป็นจะเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ หรือว่าเอ่อเป็นการแสดงนะครับ ให้เขาเห็นว่าทำไมนะครับ เราถึงต้องเข้ามาร่วมกับโปรเจกต์นะครับของไอราเวิลด์นี้นะครับ หรือว่าเอ่อ เราเห็นอะไรนะครับ เห็นเห็นอะไรบางอย่าง นะครับ ในนี้ครับเป็นสิ่งที่ทำให้เรา
ขอขอขออนุญาตฮะ สักครู่ฮะ คนที่เข้ามารบกวนปิดไมค์ให้นิดนึงครับผม คุณ คุณพี่ฟ้าครับ ช่วยรบกวนปิดไมค์ให้หน่อยฮะ ด้านซ้ายด้านล่างซ้ายมือนะฮะ ที่เป็นรูปไมค์
ครับผม ขอบคุณครับ น่าจะปิดแล้วเนาะ โอเคครับ ก็ง่ายๆว่าการ Why I Join นะครับ ก็คือเราเป็นการ เล่านะครับ ให้คนที่มาอยู่ในห้องประชุมนะครับ ที่ฟังเราอยู่เนี่ยเห็นวิสัยทัศน์ของเราว่าเราเนี่ยทำไมนะครับ ถึงมาตัดสินใจร่วมนะครับ ธุรกิจกับ ไอราเวิลด์ ไอราเวิลด์มีดีอย่างไรนะครับ หรือว่าเรามองเห็นอะไรในนั้นนะครับ ถึงทำให้เรา ตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจนี้นะครับ โอเคครับ สไลด์ไปไหมครับ อ่า นะครับ เมื่อกี้สไลด์ค้างครับทำไมต้อง Why I Join อันนี้นะครับต้องต้องบอกทุกท่านนะครับท่านทุกคนนะครับที่อยู่ในที่นี้ครับสมาชิกให้รู้ว่านะครับทำไมเราถึงต้อง Why I Join ให้คนที่เข้ามาฟังนะครับมานั่งมาร่วมประชุมให้เขาฟังนะครับก็เพราะว่าหนึ่งแหละเพื่อนะครับให้ผู้มุ่งหวังนะครับ ได้เห็นมุมมอง เห็นแนวคิดใหม่ๆนะครับของคุณนะครับก็คือตัวเรานี่แหละที่กำลังพูดอยู่นะครับได้เห็นมุมมองใหม่ๆนะครับเพื่อเป็นการเปิดใจนะครับให้กับผู้มุ่งหวังนะครับเขาได้เปิดใจเพื่อที่จะรับรู้เรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้า Why I Join นะครับคนไหนที่ Why I Join ยิ่งมีคำคมๆเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่จะปิดสมัคร หรือว่าทำให้ผู้ที่มาร่วมฟังเนี่ยเปิดใจได้ยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งถ้าเรา Why I Join เป็นอาชีพนะครับที่เรากำลังทำงานอยู่นะครับเป็นอาชีพเดียวกัน กับผู้มุ่งหวังที่นั่งฟังเราอยู่เนี่ยนะครับเขาก็จะมองเห็นภาพมองเห็นว่าทำไมเอ๊ะทำไมฉันทำงาน อาชีพนี้เหมือนกันกับคุณทำไม ถึงต้องมาร่วมธุรกิจนี้เรามองเห็นอะไร เพราะว่าช่วงนั้นเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างนะครับที่ ที่เขาคิดว่า เขาน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าหรือเขาอาจจะมองหาโอกาสใหม่ๆนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นอาชีพเดียวกันที่มาฟังกับเราเนี่ย เขาจะเห็นโอกาสมากๆนะครับในในการ Why I Join ของเรานะครับในแต่ละครั้ง ต่อไปนะครับ วิธีคิดก่อน Why I Join อันนี้สำคัญนะครับอันนี้สำคัญมากๆโดยปกติแล้วนะครับ การ Why I Join เนี่ยเราจะใช้อารมณ์เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและใช้เหตุผล ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องบอกว่า ต้องมีน้ำเสียงที่ตื่นเต้นนะครับเอาจริงเอาจังก็คือออกจากข้างในออกจากหัวใจที่จะพูดนะครับมันจะเกิดทำให้เกิดผลกระทบนะครับต่อคนที่มาฟังของมาฟังเราพูดนะครับ จะเข้าใจแล้วก็อินกับเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรา สื่อสารออกไปโดยที่ใช้ภาษาใช้เสียงนะครับที่เป็นโทนสม่ำเสมอกันเหมือนท่องอาขยานหรือว่าเหมือนกับ สิรินะครับนำทางอะไรพวกนี้ครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ผู้ฟังเองเขาก็อาจจะไม่มีการ กระตุ้นมีความตื่นเต้นมันก็จะเสียงเนิบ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 เหมือนกับว่าเรา เราไม่ได้แบบสื่อสารออกมาจากสิ่งที่เราเป็นจริงๆนะครับ อันที่สองครับให้เราใช้หลักคิดที่ว่าขู่ให้กลัวยุให้อยากนะครับ ขู่ให้กลัวยุให้อยากนั้นคืออะไรนะครับ ขู่ให้กลัว เราก็จะพูดถึงว่า อาชีพนั้นๆนะครับที่ที่กำลังทำอยู่นะครับ จะมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมมีข้อจำกัดในอาชีพนะครับ หรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างครับ ซึ่งออของเรา กับของเขาเนี่ยต้องตรงถ้าตรงกันเนี่ยมันจะเปิดใจได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงกันเขาอาจจะฟังไปเรื่อยๆอยู่ แต่ถ้าเป็นอาชีพที่ตรงกันเนี่ยก็จะบอกได้เลยว่าจะเปิดใจได้ง่าย เพราะเขาจะมองเห็นว่า ข้อจำกัด ของเขากับข้อจำกัดของเรานี่มันเหมือนกัน แล้วทำไมเราเองถึงต้องออกจากข้อจำกัดนั้น หรือหาวิธีที่จะทำให้เรานั้นนะครับ เพิ่มโอกาสได้มากขึ้นนะครับ อันนี้เขาก็จะอินนะครับ อันที่สองยุให้อยาก อันนี้พูดถึงสิ่งที่ได้รับหรือผลลัพธ์จากธุรกิจนี้นะครับ ก็ ยกตัวอย่างเช่น มาทำธุรกิจนี้นะครับ อาจจะเห็น upline หรือว่าเห็นคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว มีรายได้นะครับ แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ เห็นผลลัพธ์เห็นผลสำเร็จ แต่ถ้ายังไม่มีผลลัพธ์ เรายังไม่มีผลลัพธ์ยังไม่มีผลสำเร็จนะครับ ก็อาจจะพูดถึงในเรื่องของ วิสัยทัศน์นะครับ วิสัยทัศน์ว่าบริษัทเนี่ยจะเดินทางไปยังไงนะครับ ไปแบบไหนนะครับ โดยโดยปกติครับ เราจะ Why I Join เนี่ยที่ดีนะครับ ไม่ควรเกิน สามถึงห้า นาทีครับ ถ้าเกินจากนี้นะครับ เป็น สิบ นาทีเนี่ย คนที่เขาฟังเราอะครับ เขาก็จะแบบว่ามองว่า เราอะพูดเยอะเกินไปแล้ว เขาไม่อยากจะฟังแล้ว ใจความสำคัญไม่ค่อยมีนะครับ หรือว่าเราอาจอยากอยากจะพูดอะสิ่งที่เราอยากจะพูดมันอาจจะมีเยอะครับ แต่คนที่เขาจะฟัง Why I Join ของเราเนี่ย เขาก็ อาจจะ มีเวลาฟังหรือหรือมี สมาธิในการฟังไม่นานขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นครับต้องบอกว่าการ Why I Join เนี่ยไม่ควรเกิน สามถึงห้า นาทีนะครับ ทีนี้ครับ การ Why I Join นั้นประกอบด้วยสิ่งใดบ้างนะครับ แน่นอนแหละ การที่เราจะ Why I Join นะครับ ข้อแรกเลย เราเป็นใครนะครับ เราต้องบอกให้ชัดเจนนะครับ เป็นใครบอกชื่อบอกอาชีพที่เราทำอยู่ นะครับ มีข้อดีและข้อจำกัดยังไง บอกให้เขารู้ไปเลยนะครับ อันที่สองเรารู้จักธุรกิจนี้ได้ยังไงครับ อาจจะมาจากเพื่อนแนะนำมาหรือว่า search เองอะไรพวกนี้จากอินเทอร์เน็ตอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันที่สามจุดสำคัญที่ทำให้เราเปิดใจเข้าร่วมธุรกิจ อันนี้สำคัญครับ ตัวนี้ก็คือแบบเป็นไคลแม็กซ์เลยครับ คนจะเปิดใจได้ นะครับ ถ้าจุดจุดนี้เราพูดคมโดนใจ แล้วก็ตรงตามที่เขาแบบมุ่งหวังสิ่งที่เขาใฝ่หานะครับ ต้องบอกได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เขาตามหาอยู่ที่จะไปแก้ไขปัญหาของเขาครับ ตรงนี้เปิดใจได้ง่าย ครับ อันที่สี่ครับทำแล้วได้อะไรจากการทำธุรกิจนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับ ถ้ายังไม่มีผลลัพธ์ ก็ขายผลลัพธ์ของผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ หรือขายวิสัยทัศน์และขายความตั้งใจของเรานะครับ ที่จะทำให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จนะครับ อ่าต่อไปนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการไปจอยนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างข้อแรกนะครับ ที่บอกว่า เราต้องเราเป็นใครเราบอกชื่อ เราบอกอาชีพนะครับของเราทั้งข้อดีและข้อจำกัดอะไรนะครับยกตัวอย่างนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชโอนะครับ ปัจจุบัน ผมทำอาชีพเป็นพนักงานประจำที่บริษัทแห่งหนึ่ง งานประจำที่ผมทำอยู่ก็เป็นอาชีพที่ดีนะครับ เงินดีมีคนยอมรับนะครับ มีตำแหน่งหน้าที่ที่ดีครับ แต่ผมกลับมองว่า หาเงินได้ ก็ไม่ใช่จะเหลือเสมอไป ยิ่งเรามีหน้าที่การงานที่ดี การที่เราจะซื้ออะไร ก็ซื้อธรรมดาไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับซื้ออะไรก็ซื้อธรรมดาไม่ได้ คุณว่าจริงไหมครับ ต้องซื้อคอนโดอ่าอย่างเงี้ยครับ อาจจะไปเช่าบ้านอยู่ไปเอ่อยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเราไปไปเช่าบ้านอยู่ หรือว่าไปเช่าห้องอยู่อะไรพวกนี้ครับ เล็กๆมันอาจจะไม่ไม่เหมาะสมกับฐานะนะครับ อาจจะเป็นไปแนวนั้นนะครับนะครับ หรือว่าต้องซื้อคอนโดซื้อบ้าน หลังใหญ่ หรือว่าซื้อรถ นะครับ รถก็อาจจะเป็นซื้อ มอเตอร์ไซค์ก็อาจจะไม่ได้ นะครับ ก็อาจจะเป็นรถที่เป็น มียี่ห้อขึ้นมาหน่อยครับ เป็นรถเก๋งเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็อาจจะแถมมีรายจ่ายแฝง ก็เยอะนะครับ รายจ่ายแฝงเนี่ยเราอาจจะมองไปว่าเป็นพวกเช่นซองประปาซองงานแต่งนะครับ เราก็จะพูดไปว่า เนี่ยถึงเราจะมีอาชีพ ที่ดีมีรายได้ดีนะ แต่แต่ค่าใช้จ่ายเรามันก็สูงนะครับ มันมีของพวกนี้เข้ามานะครับ หรือว่าเราจะไปสังสรรค์กับเพื่อนนะเข้าสังคมอะไรพวกนี้ครับ ถึงรายได้เพิ่มรายจ่ายมันก็เพิ่มขึ้นตามครับ อีกอย่าง ก็คือ เราไม่ค่อยได้อิสรภาพ เพราะเราขายเวลาของเราให้บริษัทไปแล้ว ต้องเข้างานแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็น และตอนทำงานเราก็ต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของหัวหน้า ครับ และต้องเจอคนคิดลบนินทากันเยอะแยะมากๆในบริษัทครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเราพูดไปประมาณนี้ครับ ก็คือมันมันก็ออกจากชีวิตจริงของเรานี่แหละ นะครับ เขาก็จะมองแล้วเขาจะค่อยๆคิดตามคิดตามคิดตามนะครับ ว่าเออเหมือนกับเราเหมือนกับชีวิตเราเหมือนกับเอ่อสิ่งที่เราเป็นอยู่นะ อะไรพวกนี้ครับคือถ้าโดนแน่นอนครับ เปิดใจได้นะครับ อาชีพงานประจำอาจจะดูไม่มีความเสี่ยง แต่เอาเข้าจริง มีความเสี่ยงสูงในยุคนี้ หลายคนเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า ต้องตกงานไม่รู้ตัวรายได้เป็นศูนย์ ถ้าคุณเป็นคนเลี้ยงครอบครัวลูกเมีย คุณจะอยู่อย่างไร เมื่อไม่มีรายได้แล้ว นั่นคือคำถามที่ผมถามตัวเองนะครับนี่มันก็ เป็นกับว่าคือเราก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเป็นเราเราถามตัวเองนะครับ ถามตัวเองเหมือนกับถามตัวเอง เอ่อพูดให้เขาฟัง ถ้าเกิดเป็นเขาเขาถามตัวเองเหมือนเราถามมันจะเป็นยังไงอันนี้ครับ เขาก็จะคิดภาพคิดภาพตามนะครับ และสุดท้ายมันไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตผม เพราะชีวิตผม อยากที่จะร่ำรวยสักครั้งในชีวิตนะครับ อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากมีอิสรภาพด้านเวลา อยากมีความมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีงาน ซึ่งงานประจำนะครับ ไม่สามารถ ให้ในสิ่งที่ผมต้องการได้นะครับ แล้วก็ชี้จุดประเด็นให้เลยว่าสิ่งที่ทำอยู่นะตอนนี้ มันไม่สามารถให้ได้จริง เราต้องมาทำอะไรสักอย่าง เราต้องเข้ามาร่วมธุรกิจนี้ครับ ถึงจะเป็นทางออกของเราได้นะครับ อันนี้หัวข้อแรกนะครับ อันที่สอง รู้จักธุรกิจนี้ได้อย่างไรครับ อันนี้คือมันก็ขึ้นอยู่กับที่เรา สื่อสารนะครับว่าเรา สามารถ รู้จักธุรกิจนี้จากคนที่มาแนะนำหรือเปล่า หรือว่าจากจาก Google เราไปหา search เองหรือจากใบปลิวหรือจากอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของเรานะครับ ยกตัวอย่างนี้ก็บอกว่าพอคิดแบบนี้แล้ว ผมก็เริ่มหาข้อมูลใน Google เพื่อหาธุรกิจทำ ก็เลยมาเจอธุรกิจ Ira World พอดีนะครับ อันนี้ คือเขารู้จักธุรกิจนี้เพราะว่า search ใน Google นะครับ ข้อที่สาม จุดสำคัญที่ทำให้เราเปิดใจเข้าร่วมธุรกิจนะครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ต้องบอกไปเลยว่า หลังจากนั้นนะครับผมก็เริ่มหาข้อมูลธุรกิจมากขึ้น จนทำให้เข้าใจว่าธุรกิจนี้ตอบโจทย์ชีวิต ทั้งด้านการเงินสุขภาพเวลาได้ ได้อย่าง โมเดลของธุรกิจนี้ครับมันตรงกับกระแสโลก และตรงกับสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วย ก็คือหนึ่งเป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซ เป็นการซื้อขายสินค้าและบริการบนอินเทอร์เน็ต คล้ายกับ Lazada Shopee ถ้าช้อปปิ้ง ในนั้น สร้างรายได้ ไม่ได้ แต่เรามาเปลี่ยนครับ กับ Ira World ก็จะสามารถสร้างรายได้กลับมาได้นะครับ ข้อสองบริษัทเรานั้นเน้นสินค้าที่เราต้องจ่ายตามธรรมชาติอยู่แล้วเช่นสินค้าอุปโภคบริโภค สบู่ยาสีฟันพวกนี้ค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันต่างๆเราก็จ่ายกันปกตินะครับเราเราจ่ายเราใช้บริการอยู่แล้วปกติ มันไม่ได้เงินคืนแต่ถ้าเรามาทำธุรกิจนี้ เราก็จะได้เงินคืนด้วยครับ สิ่งสำคัญ ที่นี่มีการสอน การทำการตลาดออนไลน์เราได้เรียนกับโค้ชที่มีประสบการณ์มาหลายปีแบบฟรีๆเป็นอะไรที่ แบบ ใช่มากๆสำหรับธุรกิจนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่สวนกระแส เราต้องทำตามกระแสลม ถ้าเราทำธุรกิจที่ถูกต้องตามกระแสโลก ถึงแม้หมูก็บินได้นะครับอันนี้ก็อาจจะมองว่าตบท้ายด้วยคำคมคือเวลาเราพูดไปอะครับ จุดสำคัญตรงนี้ครับไคลแม็กซ์ตรงนี้ถ้าเกิดเรามีแทรกคำคมแทรกวิสัยทัศน์อะไรของเราเพิ่มเติมมันก็จะให้การที่เราออกไป Why I Join ครับคน เขาเนี่ยจะฟังเราตั้งใจแล้วก็สะกดเราก็จะสะกดเขานะครับทุกสายตาก็จะจ้องมองมาที่เราตั้งใจฟังอย่างใจจดใจจ่อว่าเราจะพูดอะไรต่อนะครับมันก็จะเป็นการเปิดใจได้นะครับ ทีนี้ครับข้อที่สี่ครับ ทำแล้วได้อะไรนะครับทำแล้วได้อะไรจากการทำธุรกิจนี้นะครับ ก็ถ้ายังไม่มีผลลัพธ์เราก็ขายผลลัพธ์คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับหรือขายวิสัยทัศน์และขายความตั้งใจของเรานะครับ แล้วก็บอกไปเลยครับธุรกิจนี้ ให้ผมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพที่เปลี่ยนไปจากคนพูดไม่เก่งก็พูดเก่งขึ้น นะครับกล้าแสดงออกมากขึ้นอีกอย่างสังคมที่นี่มีแต่คนคิดบวกนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ ในเรื่องรายได้ตอนนี้ผมก็ ไม่ไม่ได้มากนักนะครับแต่ผมมั่นใจว่าอนาคต ของผมเนี่ยสามารถสร้างเงินแสนจากที่นี่ได้แน่นอน เพราะธุรกิจนี้เป็นกระแสโลกและมีคนที่ทำได้มากมายนะครับหลายคนในธุรกิจนี้ผมเชื่อว่าถ้าเรามีความตั้งใจมีความพยายามสูงมันทำได้แน่นอนครับนี่ครับก็เหมือนกับว่าเราเป็นเป็นการที่เราสร้างความมั่นใจนะครับให้กับ ผู้มุ่งหวังให้กับคนที่มาฟังนะครับว่าถ้ามาร่วมกับเราสำเร็จแน่นอนเรามีหลายอย่างเลยนะครับมี โค้ชมีทั้งธุรกิจมีอะไรหลายอย่างนะครับที่จะช่วยคุณให้คุณได้พัฒนาได้เก่งขึ้นนะครับแล้วก็สร้างรายได้ขึ้นนะครับ ทีนี้ครับ ต้องบอกว่านะครับสี่ขั้นตอนเนี้ยเป็นสี่ขั้นตอนหลักเลยนะครับที่จะทำให้ นะครับ เรา Why I Join นะครับ อย่าง ที่ทำให้คนที่มาฟังเราเปิดใจได้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราก็ได้ความรู้ตรงนี้ไป แต่ผมไม่แน่ใจว่าทุกๆท่านนะครับ ที่อยู่ในในที่นี้ครับ อันนี้เคย Why I Join กันบ้างหรือเปล่าครับ อ่าสิบสองท่านแล้วนะครับ สิบสองแล้วสิบสองคนแล้วนะครับ ว่าที่มหาเศรษฐีนะครับเอ่อถ้าใครเคย Why I Join ครับ ลองเอ่อพิมพ์หนึ่งมาหน่อยครับ หรือถ้าไม่เคยก็พิมพ์สองก็ได้ครับ อยากทราบเหมือนกันครับ อ๋อสองนะครับ ไม่เคยนะครับ อ๋อไม่เคยนะครับ หลายๆคนไม่เคยเนาะ ครับ อ่าหลายๆคนไม่เคยครับ ก็คือครับ อย่างอย่างที่ผมบรรยายที่ผมบอกไปนะครับ หลักๆของการ Why I Join เนี่ยคือ สี่สี่เรื่องเนี่ยเราต้องเอ่อทำความเข้าใจนะครับ เราก็สามารถเอ่อไปพูดนะครับ คือช่วงแรกๆอ่ะเราอาจจะแบบบรรยายหรืออาจจะพูดไม่ ไม่คล่องนะครับ หรือว่ายังไม่คมพอนะครับ ยังติดติดขัดขัดอยู่ หรือว่ายังแบบหาจุดที่จะไปต่อไม่ได้ ยังไม่ค่อยไหลลื่น มันเป็นธรรมดานะครับ ของการที่เราเริ่มนะครับ เพราะว่า ทุกคน อย่างผมเองก็ไม่ได้เริ่มมาจากสิบนะครับ ทุกคนก็เริ่มมาจากศูนย์เริ่มมาจากหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นนะครับ การที่เราฝึกบ่อยๆ การที่เรา ไปไอจอยบ่อยๆ ซ้อมบ่อยๆ อย่างเงี้ยครับ หรือว่าเราไปสามารถเราไปสอนคนอื่นได้ครับ เรามีข้อมูล มันก็ทำให้เราเก่งขึ้นทำให้เราคมขึ้นนะครับ เราอาจจะซ้อม ช่วงแรกๆเราอาจจะเขินเราอาจจะอายหน่อยนะครับ แต่เราก็ต้องซ้อมกับตัวเองนะครับ พูดต่อหน้ากระจกก็ได้เขียนสคริปต์ก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถ Why I Join สามารถสื่อสาร สามารถแสดงวิสัยทัศน์ได้ดีได้คมยิ่งขึ้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าธุรกิจของ Ira World ของเราเนี่ย นะครับ อนาคตต้องเติบโตอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มมาแค่ประมาณตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือนมีนานะครับเพิ่งมาไม่กี่เดือน ดังนั้นเองครับ ทุกๆคนในที่นี้นะครับ ถือว่าเป็นคนกลุ่มแรกๆนะครับ ดังนั้นต้องฝึกฝนครับ แล้วก็ออกไปบอกต่อนะครับ แล้วก็ ฝึก นะครับ Why I Join กันบ่อยๆนะครับ ก่อนที่เรา จะจบการบรรยายครับ มีใครอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งสิบเอ็ดคนนะครับ อ๋อไม่มีนะครับไม่มี เอ่อไม่มี คนที่จะสอบถามนะครับอ่าโอเคนะครับก่อนที่เราจะปิดการบรรยายในวันนี้นะครับอ่า ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากโค้ชของเรานะครับ จะมา พูดกับพวกเราสักนิดนึงนะครับพูดปิดท้ายนะครับขอเรียนเชิญโค้ชอูครับ
โอเคครับ
ขอ
ขอบคุณมากได้ยิน
กดหนึ่งรัวๆให้โค้ชอูหน่อยครับ
อ่าได้ได้ยินเสียงไหมฮะ ได้ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
โอเค ก็นิดนึงแล้วกันในช่วงท้ายตรงนี้นะครับนะว่าอย่างที่โค้ชโอได้บอกนะครับ คือเรื่องของเนื้อหาการ Why I Join เนี่ย มันคือการที่จะทำให้คนเนี่ยเปิดใจได้นะครับ ถ้าคุณ Why I Join ได้ดีได้คมเนี่ยนะครับ โอกาสการปิดการขายคุณจะง่ายมากนะครับนะโอกาสปิดเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเขาถ้าเรา Why I Join ไม่ดีเขาไม่เปิดใจอ่ะเนื้อไหมพอมันไม่เปิดใจเนี่ย คุณพูดเนื้อหาหลังจากนั้นดีแค่ไหนนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขาฟังต่อได้นะครับ ผมก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันเนาะทั้งสี่หัวข้อครับ แน่นอนครับทุกคนในเนี่ยอาชีพแตกต่างกันนะครับ ไม่ได้ทำเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคุณจะเอา Why I Join ของโค้ชโอที่พูดวันนี้นะครับ ไปพูดนะ เพราะว่าคุณบางคนทำธุรกิจนะครับ บางคนทำงานประจำทำงานประจำอาจจะแบบใช้ลักษณะของที่โค้ชโอพูดได้นิดนึงแต่คุณต้องเอาไปดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงเป็นตัวคุณจริงๆนะครับ ถ้าคุณ เนื้อหาถ้ามันออกมาจากตัวคุณจริงๆเนี่ยมันเวลาคุณพูดมันก็จะมั่นใจมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณเรียงสคริปต์เหมือนเขาปั๊บมันจะ มันก็จะทำให้คุณเหมือนกับการมันเหมือนกับอ่านเนาะครับแล้วเขาก็จะ รู้เลยว่าคุณเนี่ยอ่านมาพูดอย่างเงี้ยครับเนาะก็พยายามที่จะไปแต่งนะครับ เขียนสคริปต์ขึ้นมาแล้วก็ลองซ้อมดูนะครับ คุณพูดแบบเนี้ยผมบอกเลยประมาณไม่เกินสักสิบครั้งนะคุณจะไหลลื่นมากเลยนะครับ พอมันไหลลื่นเนี่ยนะครับ คนฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออคุณแม่งมืออาชีพนะครับ ถ้าถ้าความมืออาชีพเกิดขึ้นเมื่อไหร่ผมว่าธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่อ่าเอ่อมันจะง่ายมากในการที่จะบอกต่อนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากตรงนี้เอาไว้นะให้คุณไปลองไปเขียนสคริปต์ดูนะครับ สคริปต์ตามที่ที่ทำแบบนี้ไม่ต้องยาวถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับเนาะสักสามนาทีเนี่ยสองหรือสามนาทีเนี่ยพอละนะครับเนาะเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตอนที่นู่นเอ่อตอนที่โอเคเอามาแชร์นะครับ เราจะเรียกเอ่อบางเอ่อเวลาที่เราเอ่อพูด เอส ที พี หรือ เอ่อเปิดโอกาสทางธุรกิจแล้วเนี่ยเออบางทีเนี่ยผมก็จะเรียกให้ขึ้นมาแชร์นะครับแชร์ แชร์ว่าทำไมคุณตัดสินใจแบบนี้หลายๆคนในห้องเนี่ยก็จะเห็นมุมมองของคุณด้วยเหมือนกันนะครับเราเห็นมุมมองว่าเออทำไมคุณตัดสินใจแบบนี้นะครับ นั่นแหละคือมันจะเป็นประโยชน์ตรงนั้นนะในเรื่องของ Why I Join นะครับเนาะก็โอเคก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ โอเคนะครับก็
ครับขอบคุณมากครับโค้ชอูครับผมเอ่อขอกดนะครับ หัวใจรัวๆหรือว่ากดหนึ่งก็ได้นะครับให้กับโค้ชอูนะครับวันนี้มาปิดท้ายให้เรานะครับอย่างคมมากเลยทีเดียวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ชอูนะครับขอบคุณโค้ชอูมากๆนะครับ วันนี้นะครับก็ ถือว่านะครับเราได้รับความรู้กันนะครับแล้วก็จะไปต่อยอดธุรกิจของเราในอนาคตนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับก็จะได้รับความความรู้นี้ไปนะครับเพื่อประสบความสำเร็จไปด้วยกันต้องบอกว่าอยู่กับ ira World ตาม ของเราเนี่ยคือ ira World World of Win นะครับทุกคนคือผู้ชนะนะครับงั้นผมขอปิดการประชุมวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? We don't talk anymore like we used to do.